ข่าวที่ช็อกอารมณ์กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ เรื่องของเหตุการณ์นะครับที่เด็กไปยิงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ ช็อกอารมณ์ที่ว่านี้มูลเหตุมันเกิดจากอะไร วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับว่าคุยโขมงบ่ายสามโมงนั้น จะนำเสนอข้อมูลนะครับเพื่อมองไปอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดที่เป็นมูลเหตุ อาวุธปืนปัญหาสังคมรวมทั้งวิธีการแก้ไขปัญหาในอนาคตเชิงเปรียบเทียบระหว่างไทยกับต่างประเทศครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่เกิดแล้วเกิดอีกนะคะ
อืม <coughs> ครับ
ความไม่สงบความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกประเทศวันนี้รวบรวมมาให้ครบเลยค่ะ
อืม
แต่เรื่องใกล้ตัวก็คือในโรงเรียนนี่แหละ
อืมครับ
เกิดขึ้นแล้ว
อ่า
แล้วคนที่ก่อเหตุก็เป็นเยาวชนอีกแล้ว
อืม
และเยาวชนคนนี้ก็เสพยาจนมีอาการทางจิตนะคะอ้าวปัญหามันซับซ้อนหลายเรื่องมาก
ครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาแยกกันทีละเรื่องแล้วกันเดี๋ยวไปรวบรวมสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันค่ะ
อื มครับ อ่า ครับ ตกลงแล้วนะครับเด็กอายุสิบแปดปีนายเขมนันท์ ผู้ก่อเหตุนะครับได้ถูกตั้งข้อกล่าวหาสามข้อกล่าวหาด้วยกัน นี่นะซึ่งเราต้องก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าเอ๊ะเด็กที่ทำร้ายท่านผู้อำนวยการยิงคนตายรวมทั้งนักเรียนบาดเจ็บไปสองคนนะครับจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
อืม
วันนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับแจ้งออกมาแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ข่าวต้นชั่วโมงของสำนักข่าวไทยก็รายงานมาแล้วข้อหาที่หนึ่งครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาพรบอาวุธปืน ซึ่งนะครับนายคนที่ก่อเหตุนะครับหรือในเข็มในเข็มเนี่ย นะครับปรากฏว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ข่าวต้นชั่วโมงก็นำเสนอไปแล้วเราก็เห็นภาพไปแล้วตำรวจเขาก็ดูแลกันอย่างดีนะครับเนื่องจากว่านายคนนี้ก็ถูกยิงเช่นเดียวกันนะครับถูกยิงตำรวจนะยิงตรงบริเวณเฉี่ยวหูแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็นำตัวไปแต่ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.ทุ่งลง ได้ไประงับเหตุนะครับหลังจากที่ก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วครับก็ไปก็เห็นภาพแบบนี้แต่ถามนะครับว่าการก่อเหตุคราวนี้มันเกิดจากมูลเหตุอะไรวิธีการยุทธวิธีของตำรวจครับ ผู้ต้องหานี่นะมีพระแต่ทำไมต้องเอาอาวุธปืนของตำรวจ มายิงท่านผู้อำนวยการแล้วก็คนอื่นบาดเจ็บด้วยซึ่งเป็นนักเรียนวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารลำดับว่าหลังจากที่นายคนนี้ถูกยิงเฉี่ยวหูแล้วก็ถูกจับได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาแล้วครับก็ได้เกิดเหตุก่อนนะที่บ้านครับ ปรากฏว่าที่นายบ้านนายเข็มนายเข็มก็ขออนุญาตบอกชื่อชื่อเล่นกันแล้วกันคุณนิเลชานะ
ค่ะ
บ้านนายนี้ครับอยู่ในพื้นที่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุของโรงเรียนเท่าไหร่ละครับ บอกว่าเกิดการคลุ้มคลั่งว่าอย่างนั้นนะ
อืมคลั่งที่บ้าน
พอคลุ้มคลั่งคุณพ่อก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยแจ้งตำรวจต่อไปครับตำรวจนั้นไปสองนายไประงับเหตุครับ ขับรถตำรวจไปธรรมดานะครับรถปิกอัพธรรมดานะครับพอไปถึงก็ไประงับเหตุครับ วิธีการระงับเหตุนะครับตำรวจนี่เขาก็ไปสองนายที่ว่านี้แต่ไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามหรือยศอะไรในตอนนี้นะครับคือมีไม้งามครับไประงับเหตุแต่ปรากฏว่าในเข็มนะครับมีอาวุธคือพระพระก็คือว่าเล่มยาวแต่ไม่ทราบว่ายาวขนาดไหนครับ
อ๋อ มีดอะนะ
ขณะที่บอกว่าใช้ไม้งามไประงับเหตุไอ้คนคลุ้มคลั่งด้วยทำยังไงครับคนคลุ้มคลั่งด้วยก็คือว่าฟันเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้โฮ
ฟันเจ้าหน้าที่ก็ยังโชคดีนะครับตำรวจนายหนึ่งนั้นก็คือว่าใส่เสื้อเกราะครับพอใส่เสื้อเกราะก็คือว่าโดนเสื้อเกราะครับหลังจากนั้นตำรวจเขาระงับเหตุด้วยวิธีการไหนครับก็ต้องใช้อาวุธอย่างอื่นใช่ไหมครับคือนอกจากนะครับว่าง่ามเอาไม่อยู่แล้วมันต้องมีปืนไฟฟ้า ปืนไฟฟ้าอยู่ไหนล่ะครับอยู่ที่รถครับจอดอยู่นี่นะก็วิ่งไปนะครับซึ่งรถเนี่ยบอกว่าล็อกครับ แต่พอไปถึงรถแล้วนะครับก็คือว่าเปิดล็อกเพื่อที่จะไปหยิบอาวุธปืนแต่ปรากฏว่าในเข็มนะครับใช้อาวุธมีดนี่นะวิ่งเข้าไปทันพอดีครับก็ไปฟันตำรวจครับตำรวจต้องกระโดดหนีออกไปนะครับพอกระโดดหนีไปนายเข็มก็เลยเปิดประตูรถออกมาได้แล้วเอาอาวุธปืนนะครับของตำรวจนั้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละครับเข้าไปที่โรงเรียนครับ ไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปก่อเหตุเลยคุณเลชานี่นะ
ในพะตงค่ะ
ไปก่อเหตุก็ไปนะอขอพบ ครู
ใช่ไปออกเสียงตามสาย
นะประกาศเลยครับครูเจครูเจเข้าไปในห้องออกเสียงตามสายที่อยู่ไปห้องที่บอกว่ารับรองผู้ปกครองแล้วก็เป็นห้องประชาสัมพันธ์หน้าด่านแรกก่อนนี่นะครับก็ไปประกาศหาท่านผู้บริการรู้เรื่องท่านผู้บริการก็ต้องบัญชาการทันทีครับอาวุธร้ายสำหรับนะครับนายคนนี้มีอาวุธปืนครับประกาศนะครับคุณครูทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คือว่าต้องพาลูกศิษย์หนีครับต้องบอกว่าหนีตาย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับจับตัวผู้ประกันคือเป็นใครครับจับนักเรียนครับ จับนักเรียนที่ว่าท่านผู้อำนวยการเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็คือว่าขอเจรจาต่อรองบอกว่าขอให้จับตัวฉัน
อ๋อ เอาไปแทน
ขอจับตัวผู้อำนวยการแทนลูกศิษย์ครับ
โถ
เอาลูกศิษย์ออกเอาตัวเป็นโล่มนุษย์ เพื่อบังไม่ให้ลูกศิษย์เป็นอะไรในที่สุดแล้วนายเข็มก็คลุ้มคลั่งครับใช้อาวุธปืนนั้นยิงท่านผู้อำนวยการนะครับเข้าหลังโผล่มาช่องท้องโอ้นี่แหละครับเมื่อคืนนี้
โอ้
ทุกคนในประเทศไทยนะครับส่งกำลังใจถึงท่านครับ
กำลังใจไว้ให้
เนื่องจากว่าไปผ่าตัดเป็นการด่วนช่วงประมาณสักหลังเกิดเหตุไม่นานนะครับอาการนี้หมอออกมาบอกนะครับบอกว่าอาการนั้นนะดูแลอย่างใกล้ชิด ยังไม่เสียชีวิตอะไรนะครับซึ่งข่าวสารแจ้งว่าตอนนั้นเสียชีวิตแล้วแต่ในที่สุดแล้วนะครับตีสองกว่าๆก็แจ้งว่าท่านผู้อำนวยการใจครับ สศิพัฒน์สินสโมสรผู้อำนวยการโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เสียชีวิตแล้วนี่เป็นข่าวเศร้าที่สุดคุณนิเลชาเพราะว่าท่านนะครับเป็นคนที่บอกว่าโอ้ยนักบริหารครับนักการศึกษารวมทั้งนะครับเป็นขวัญใจของคุณครูในโรงเรียนแล้วก็ลูกศิษย์โรงเรียนทุกคนด้วยครับ
ผู้ปกครองด้วยอ่ะ อืม
เป็นคนตั้งใจทำงานเป็นคนที่ว่าเสียสละมีแต่งานเพื่อการศึกษามีแต่ลูกแต่หลานแต่สุดท้ายท่านผู้อำนวยการต้องตกเป็นเหยื่อเพราะอะไรครับนายคนนั้นปรากฏว่าที่ว่าคลุ้มคลั่งเพราะ เสพยาเสพติดมาครับสาบเสพยาเสพติดมาก่อนหน้านี้แล้วเข้าสู่กระบวนการบำบัดครับพอบำบัดนะครับออกจากศูนย์บำบัดมาเมื่อธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มาก่อเหตุคราวนี้ปัญหาต้นเหตุเรื่องนี้คือยาเสพติดเดี๋ยวมาว่ากันต่อครับอืม
ใช่ค่ะในคนนี้เนี่ยมีประวัติเสพยาอยู่นะคะแล้วก็คลุ้มคลั่งมาตั้งแต่จากบ้านแล้ว
ครับ อ่า ครับ
มีคำถามเยอะแยะมากมายจากสังคมค่ะว่า
อืมครับ
ทำไมตำรวจถึงหยุดในคนนี้ไม่ได้ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านที่ถือขวานนะคะแล้วทำไมตำรวจถึงปล่อยให้ในคนนี้เอาปืนไปได้แล้วก็วิ่งไปก่อเหตุ
อ่าครับ อ่า อื มครับ
ที่โรงเรียนโดยที่ไม่ตามไปให้ทันเวลาจนคุณครูต้องเอาตัวไปแลกเป็นตัวประกันแล้วก็เกิดเหตุสลดดังกล่าวแบบนี้ค่ะ
อ่า อืมครับ
โรงเรียนพะตงนั้นก็เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะตั้งแต่ม
อ่า
หนึ่ง ถึงม หก ค่ะมีนักเรียนอยู่เก้าร้อยคน
โอ้
โชคยังดีนะคะ
เรียนใหญ่ครับอืม
ตรงข้ามนะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะคือตรงนี้เป็นโรงเรียนทั้งหมดเลยนายคน้นี้เข้าไปใช้เวลาได้พักหนึ่งเลยค่ะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นติดตามไปแต่ก่อนหน้านั้นนะ
เออครับโอ อ่า
มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
อืมครับ
บอกว่ามันยิงแล้วมันยิงแล้วถ้าเปิด้เสียงก็จะได้ยินนะคะไม่ใช่เรื่องความรุนแรงเราจะแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นอะไรยังไง
โอ ยเอ้ยครับ อ่า
แต่สุดท้ายตำรวจก็เข้าไปล้อมได้ค่ะมีนักเรียนบาดเจ็บไปสองคนนะคะก็คือนักเรียนที่อายุสิบหกปีค่ะเป็นนักเรียนผู้หญิง
อืมครับ
โดนยิงเข้าที่ช่องท้องด้วยค่ะแล้วก็ผ่าตัดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์และยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดขอให้น้องปลอดภัยนะคะ
อ่า อื มครับ
ส่วนอีกคนนึงเป็นนักเรียนอายุสิบเก้าค่ะตกใจค่ะโดดลงมาจากที่สูง
อ่าอ่า
บาดเจ็บข้อเท้าพลิกแพลงไป
อืมครับ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะพอหลังจากตำรวจเข้าไปควบคุมพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ไปนำตัวในคนนี้ออกมาปรากฏว่าสิ้นฤทธิ์นะคะตำรวจก็จับตัวมาได้โดนยิงเฉียดหูไปก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะเพราะว่ามีหลักฐานอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนมากค่ะก็ที่โรงเรียนตอนนี้ปิดเรียนกันอยู่นะคะตำรวจต้องเป็นศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าอะค่ะไปเคลียร์พื้นที่ในโรงเรียนเพื่อตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเนี่ย
อ่า เออ อืมครับ เออ อื มครับ
พอเกิดเหตุแล้วตำรวจเข้าไปเป็นร้อยเลยค่ะเยอะมากเลยนะคะส่วนร่างของผอ.ศศิพัฒน์ค่ะญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดยุงทองตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาแล้วก็จะขอพระราชทานเพลิงศพให้ด้วยนะคะ
อ่า อื มครับ อ่า
ส่วนคุณความดีของท่านอย่างที่คุณสุวิทย์ได้เรียนไปค่ะชาวบ้านร้านตลาดคุณครูผู้ปกครองนักเรียนนี่บอกว่านี่คือความสูญเสียที่หาอะไรมาทดแทนไม่ได้เลยนะคะก็คงจะต้องถอดบทเรียนกันอีกทีละค่ะคุณสุวิทย์
อื มครับ อ่า อ่าครับนี่นะโดยเฉพาะบทเรียนนะครับปฏิบัติการที่ว่านี่เห็นภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับ ตอนนี้มาเยอะแต่ก่อนหน้านี้ทำยังไงครับสองนายที่บอกว่าไประงับเหตุ
ค่ะ
ถ้ายุทธวิธีจริงๆนะครับอันนี้ทีมงานคุยโขมงบ่ายสามโมงไปศึกษาข้อมูลมาครับ ตำรวจต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างแต่ปรากฏว่าไปประเมินที่ว่านี้คนมันคลุ้มคลั่งอะครับ คือไม่เลือกหน้าครับ แล้วตอนนั้นนะครับอายุเท่าไหร่ครับสิบแปดปีแข็งแกร่งครับคนนี้แหละครับ
อืม
แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นมีดพระครับไม่สนใจไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหม ตำรวจเขาก็ระงับเหตุนะครับดูว่ามันจะเกิดความเสี่ยงอันตรายไหมสภาพแวดล้อมในพื้นที่เป็นยังไงบ้างและตำรวจก็ต้องแสดงตัวชัดเจนนะครับว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ต้องส่งเสียงวางอาวุธปืนหรือหยุดแต่คนนี้ไม่หยุดครับ ตำรวจเขาก็ปฏิบัติตามตามขั้นตอนนะครับในการควบคุมแต่สุดท้ายนายคนนี้คลั่งไม่หยุดครับก็เลยได้ก่อเหตุดังกล่าวนี่นะตำรวจก็ก็บอกว่าก็ใช้เรื่องของความจำเป็นในการใช้กำลังอยู่แต่คำถามนะครับที่สังคมตั้งขึ้นมาเช้าวันนี้นะครับก็หึมทั่วประเทศครับ บอกว่าตำรวจทำไมไม่ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเลยครับ
โอ้ยเป็นเมืองนอกยิงไปแล้ว
ถ้าเป็นเมืองนอกคุณนิเลชาอยู่เมืองนอกอยู่หลายประเทศมาแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เหลือครับเด็กสิบแปดปียิงแล้วครับหรือแม้กระทั่งประเทศอื่นนะครับแต่นายคนนี้ยังไล่ฟันตำรวจยังกระโดดหนียังไปไล่นะครับเพราะว่าอะไรครับในเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมากฎหมายเรื่องของการระงับเหตุถ้าตำรวจยิงผู้ที่บอกว่าก่อเหตุไม่รู้ว่าจะบาดเจ็บโดยเฉพาะตายตำรวจติดคุกมาหลายนายแล้วคุณนิเลชาเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่บอกว่านี่นะตำรวจเขาก็ระงับเหตุด้วยวิธีการละมุนละม่อมก่อนนะครับแต่คนนะครับมันก่อเหตุเนี่ยมันมีอาวุธร้ายอย่างเงี้ยจะทำยังไงบ้าง
เรียบร้อย แม่
และตำรวจนะครับก็ต้องพิจารณาต่อไปด้วยนะครับว่าระงับเหตุมันก็เป็นอย่างนี้แล้วแต่เรื่องของอาวุธปืนครับ จะต้องทำยังไงต่อนะครับอันนี้ผมว่าต้องคิดหนักจะต้องถอดบทเรียนก็ดีแล้วคุณนิเลชานะ
โอ้ย
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง